ก็ความจริงก็คือหนูชอบหลาย ๆ หลาย ๆ ช่วงค่ะ แต่ว่าที่ชอบเป็นพิเศษก็คือจะเป็นช่วงที่เอ่อได้เข้าฐานสามฐานก็คือจะมีเอ่อไปดูอาจารย์ใหญ่ แล้วก็ดู Anatomy มีเอ่อเกี่ยวกับเลือดอะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้วก็มีกล้องจุลทรรศน์อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะชอบอันนั้นเป็นพิเศษใช่
ก็สำหรับกิจกรรมที่ชอบที่สุดก็คือตอนที่เขาแบบแบ่งฐานให้เราไปทำฐานต่างๆ เพราะว่าได้ประสบการณ์ใหม่เยอะเลย แบบได้ทำกิจกรรมที่ไม่เคยทำแล้วก็ได้ความรู้เรื่องแบบกรุ๊ปเลือด แล้วก็ได้ไปเห็นห้องอาจารย์ใหญ่ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่มากก็เลยชอบที่สุดค่ะ
กิจกรรมที่ชอบก็จะเป็นอ่า ซี พี อาร์ นะคะ เพราะว่าได้ความรู้ในการช่วยเหลือคนจริง ๆ ค่ะ
ก็ถ้า Open House นี้จัดขึ้นอีกก็อยากจะชวนชวนเพื่อนๆทุกคนให้ลองมาเข้าดู เพราะว่าจะได้ประสบการณ์แบบกลับไปแน่นอน แล้วก็กิจกรรมที่ค่ายนี้ให้ก็สนุกมากๆค่ะ
แล้วก็จะได้เพื่อนกลับไปเยอะแยะเลยค่ะ อย่างที่มารอบนี้ก็ได้เพื่อนกลับไปประมาณสิบกว่าคนเลยค่ะ
ก็อย่าลืมมา Open House กันนะคะ
ค่ะก็ก็เลยก็อย่างที่พูดนะคะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็คิดว่าควรจะมา เพราะว่ามันเหมือนได้มาสัมผัสจริง ๆ แล้วก็มีเขาก็มีการเชิญอาจารย์หลาย ๆ ท่านมาพูดอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ได้รู้แล้วก็ถ้าสมมติว่ามีคำถามอะไรก็ถามได้เลยค่ะ แล้วก็ได้มาเห็นสถานที่จริงด้วยค่ะ
ค่ะก็อยากฝากถึงคนที่แบบอยากเข้าเป็นแพทย์ปฐมภูมินะคะก็มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยใครที่แบบอยากเข้าอยู่แล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้มาค่ายนี้ก็ถือว่าพลาดมากๆเลยขนาดหนูเองก็ยังแบบตอนแรกมาก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่พอมาก็รู้สึกว่าดีมากเลยค่ะอยากให้ทุกคนลองมากัน
ก็อยากจะชวนเพื่อนๆมางาน Open House นะคะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าตัวเองชอบจริงๆไหมอยากเป็นหมอจริงๆหรือเปล่าค่ะ
แล้วก็จะได้ทำกิจกรรมสนุกๆมากมายด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็คนที่ได้มาร่วมงานนะคะ ก็จะได้ดูเกี่ยวกับการศึกษาของแพทย์จริง ๆ ค่ะ เราจะได้เป็นแนวทางว่า เออ เราอยากเป็นจริงๆไหมค่ะ บ๊ายบาย <chuckles>